ใจอ่อนไหวร่างกายไม่ไหวเนี่ยไม่ควรเข้ามาในวงการนี้ เพราะมันจะเหนื่อยจริงๆ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยงานของเราที่เสร็จออกมาแล้วเนี่ย จะต้องไปผจญกับ คำวิจารณ์
ข้อความที่จารึกไว้ในนิทรรศการศิลปินแห่งชาติเห็นได้ชัดนะคะว่าแม้คนนอกอาจมองวงการบันเทิงมีแต่ภาพมายาสวยงามแต่เบื้องหลังค่ะการจะยืนหยัดได้ต้องมีจิตใจเข้มแข็งนี่เป็นประสบการณ์ชีวิตในวงการกว่า สี่สิบ ปีที่ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์ละครปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นพพลโกมารชุนฝากไว้ให้คิดนะคะ ช่วงหลังมานี้คอละครได้เห็นฝีมือการแสดงชั้นครูมากขึ้นค่ะช่วงนี้ถ่ายทำอยู่ สาม เรื่องแล้วก็มีผลงานที่กำกับเตรียมไว้อีกเรื่องพอถามว่าอะไรที่ทำให้หวนคืนจอคำตอบนี้เกินคาดนะคะอาตูบอกว่าการแสดงเหมือนได้พักผ่อนค่ะผิดกับงานกำกับที่แค่ลืมตาตื่นทุกอย่างคือความรับผิดชอบการที่ยังทำงานเป็นโอกาสร่วมงานกับคนรุ่นใหม่และตัวเองก็ได้เรียนรู้อะไรกลับไปด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนศิลปินแห่งชาติศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งครูสลาคุณวุฒิอีกบทบาทที่ชัดในใจคนลูกทุ่งนอกจากการแต่งเพลงก็คือการทำหน้าที่ commentator รายการประกวดร้องเพลงตอนนี้มีมากถึงหกรายการค่ะเป็นอีกงานที่ครูเล่าด้วยรอยยิ้มภูมิใจกับการได้สร้างคนประดับวงการค่ะ
สิ่งที่ต้องทำต่อไปนอกจากที่เราทำมาแล้วก็คือว่าการให้โอกาสของการ commentator เนี่ย นอกจากทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของรายการแล้วเนี่ย ก็ยังได้ทำหน้าที่ของครูคนหนึ่งไปในตัว ซึ่งครูก็ก็ได้ทำตรงนั้นอยู่ ผ่านทุกคำพูดที่ที่แสดงออกไป เท่าที่ตัวเองมีความรู้มีมีประสบการณ์ก็ก็พยายามถ่ายทอดตรงนี้ให้ดีที่สุด เป็นเสมือนห้องเรียนที่ส่งผ่านออนไลน์ไปถึงพี่น้องประชาชน และก็ลูกหลานเยาวชนที่สนใจด้านนี้ครับ
วงการบันเทิงเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน นะจากยุคอาตู่จนยุคนี้เพราะในสมัยของอาตู่อาตู่ก็เป็นประเภทที่ค่อนข้างจะแอนตี้อยู่เหมือนกัน <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กใหม่ๆในยุคนี้เขามีมี ความคิดของเขามีไอเดียที่เขาจะ เข้ามาในวงการนี้เนี่ยมันก็เหมือนกันเหมือนในยุคอาตู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาตู่จะถือเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ต้องเราเราซะอีกฮะเราจะต้องทำความเข้าใจเขา นะฮะว่าเขาเป็นอย่างนี้เราจะปรับตัวเราให้เข้ากับเขาได้ยังไง
นิทรรศการศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวบรวมประวัติและผลงานของศิลปินแห่งชาติ สิบสอง ท่านนะคะ เช่นผลงานของศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ค่ะ ทางด้านภาพพิมพ์กับผลงานสื่อธรรมชาติ เอกลักษณ์การเล่นสีทองของถาวรโกอุดมวิทย์ งานทอผ้าโชว์งานเอกลักษณ์ผ้าทออุบลราชธานีคือผ้ากาบบัวจกดาว รวมถึงงานสมปักปูมประยุกต์โดยมีชัยแต้สุจริยา สาขาวรรณศิลป์ค่ะ แสดงผลงานต้นฉบับจากนักเขียนนามปากกาประชาคมลุนาชัย และปิยพรศักดิ์เกษม จัดแสดงเครื่องพิมพ์ดีดสมัยแรกก็เริ่มทำงานเขียนนะคะ บอกเล่าเส้นทางวรรณกรรมที่เปลี่ยนผ่านปรับตัวเองมาสู่ยุคอีบุ๊กค่ะ นิทรรศการที่รวมศาสตร์ศิลป์หลากหลายแขนงยังเป็นเหมือนพื้นที่เรียนรู้ที่ครูธรรมนิตนิคมรัตน์ค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงโนรา มองเห็นคุณค่าแล้วก็หวังให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามมาจากมหาวิทยาลัยทักษิณจังหวัดสงขลาได้ซึมซับศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ
คือให้เด็กมาเรียนรู้เรียนรู้ความงดงามทางด้านศิลปะการแสดงผ่านรูปแบบนิทรรศการนะครับก็ถือว่านิทรรศการนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งทำให้ศิลปะนั้นมีคุณค่าและคนเกิดความประทับใจถ้าเขาจัดงานสวยๆแบบนี้ความประทับใจก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาจะซึมซับเรียนรู้ ศิลปะวัฒนธรรมต่อๆไป
เมื่อได้รับแล้วเนี่ยมันก็เป็นภาระหน้าที่อย่างหนึ่งที่เราก็จะต้อง สร้างงานต่อไป แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องหาผู้ที่ จะมารับถ่ายทอดนะคะตอนนี้พี่ก็เปิดสอนอยู่นะคะก็คือสอนสอนแล้วก็มีความรู้มีความมีความคิดอะไรมีประสบการณ์อะไรก็พยายามที่จะถ่ายทอดสู่รุ่นน้องนักเขียนรุ่นหลังนะคะถ่ายทอดผ่านคลาสบ้างถ่ายทอดผ่านบทความบ้าง
นิทรรศการยังมีประวัติและผลงานของศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงโคราชกำปั่นนิธิวรไพบูลย์ด้านนาฏศิลป์ไทยโขนละครครูไพฑูรย์เข้มแข็งด้านดนตรีสากลประพันธ์เพลงคลาสสิกณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตรและสองศิลปินหญิงสาขาทัศนศิลป์ด้านภาพถ่ายวรรณีชัชวาลทิพากรและศาสตราจารย์เกียรติคุณออนศินีปานินด้านสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นจะแสดงที่ห้องจัดนิทรรศการหมุนเวียนศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงวันที่ แปด มีนาคมนี้ค่ะ